สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะพี่พี่ขาวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะเป็น EP ที่ 77 นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยกันเลยทีเดียวนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะจ๊ะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยนะคะ เบอร์โทรเป็น 093-270-1982 นะคะ ID ไลน์สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ ID ไลน์เป็น 093-270-1982 นะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆขาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ น้องขออนุญาตเปิดรายการพิเศษที่ต้นคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะ รายการพิเศษที่1นะคะพี่ๆขาจะเป็นชุดแจกกรรมการนะคะของหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆขาวัดบางนมโคนะคะ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาก็ทั้งหมดนะคะจะได้ไปทั้งหมด 5 องค์นะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะ จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะขี่ครุฑนี่นะคะ3องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะ แล้วก็อีก2รายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ หลวงพ่อปานขี่เม่นนะคะพี่ๆขานี่นะคะจะได้ไปทั้งหมด 5 องค์แบบนี้เลย น้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250 นะพี่ๆขาจัดส่งให้ฟรีกันไปเลยนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการพิเศษที่1นะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตไปรายการพิเศษที่2นะคะพี่ๆรายการพิเศษที่2นะคะเป็นรายการนี้เลยค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเป็นชุดกล่องกรรมการนะคะของหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2465นะคะพี่ๆขาภายในกล่องนะก็จะได้ไปทั้งหมด3เหรียญเลยนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมเหรียญเขานะคะ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะ รายการพิเศษที่2นะคะพี่ๆขาน้องเปิดอยู่ที่รายการละ600 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการพิเศษที่2รายการพิเศษที่3นะคะพี่ๆขาเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็น25ศตวรรษนะคะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะคะจะได้ไปทั้งหมดถึง3เหรียญเลยนะคะพี่ๆขาก็ จะต่างกันตรงขนาดนะคะแล้วก็เนื้อนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะพี่ๆขารายการพิเศษที่3นะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ600 บาทจะส่งฟรีนะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะรายการนี้เป็นรายการพิเศษที่3 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการพิเศษที่4นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขา ขออภัยนะคะพี่ๆขาน้องดูผิดนะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่อโตนะคะพี่ๆขาจะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะคะจะได้ไปทั้งหมดถึง3เหรียญกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการพิเศษที่4นะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ600 บาทจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะพี่ๆขานี่นะคะพูดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการพิเศษที่4นะคะน้องขออนุญาตนะคะพี่ๆขาไปรายการ ขออภัยค่ะไปรายการ250รวมส่งกันเลยนะคะพี่ๆรายการ250รวมส่งรายการที่1นะคะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขา จะเป็นภาพถ่ายนะคะของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ๆขานี่นะคะด้านนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายนะคะด้านหลังก็จะเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยๆแบบนี้กันเลยรายการนี้เป็นรายการที่1รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย7ชั้นนะคะจะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบลงยาไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเดิมนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่2รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะเป็นพ.ศ. 2526นะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากเลยรายการนี้จะเป็นรายการที่3รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญเงินนะคะเหรียญช้างนะพี่ๆค่ะนี่นะคะด้านนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะน้องเรียกไม่ถูกนะว่าเป็นอะไรนะแต่น่าจะเป็นเหรียญเงินนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่4รายการต่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่5นะคะจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะด้านหลังเขาก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกรายการนี้เป็นรายการที่5รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่6นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะพี่ๆขาสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7 รายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญล9นะคะเหรียญภูมิพลอดุลยเดชจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขาด้านหลังนี้ก็จะมีเลขโค้ดด้วยนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ250รวมส่งเท่านั้นนะพี่ๆสนใจถูกใจรีบติดต่อเข้ามากันให้ไวเลยนะรายการนี้จะเป็นรายการที่7นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่8รายการที่8นะคะจะเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะคะเขาเป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยๆแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่8รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆนี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะจะเป็นรุ่นเยือนอินเดียนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2519นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยๆเลยรายการนี้เป็นรายการที่9รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะเขาเป็นพระเนื้อดินนะพี่ๆลองรับชมกันดูถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้จะเป็นรายการที่10รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆแบบนี้กันเลยน้องเปิดอยู่ที่รายการละ250รวมส่งนะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจกันยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะรายการนี้เป็นรายการที่11นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่12จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่12รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่13นะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อวิหารนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะสนใจถูกใจรีบติดต่อเข้ามากันได้เลยนะพี่ๆขาช้าหมดอดนะจ๊ะรายการนี้จะเป็นรายการที่13รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อีกเช่นเดิมเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่14รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่15นะคะเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่15 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่ 16รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะของหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆขาเหลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกสีเขียวๆแบบนี้ไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ 17รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะจะเป็นเหรียญครบ 8 รอบนะคะเป็นพ.ศ. 2518 นะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้เลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 18รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเป็นพ.ศ. 2484 นะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากเลยนะน้องเปิดอยู่ที่ราคาแบ่งปันนะคะ เปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยรายการนี้จะเป็นรายการที่ 19รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์ใหญ่เลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆถ้ารับชมภาพไม่ชัดกันยังไงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่ 20รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 21 นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะเป็นพิมพ์กนกข้างเป็นพระเนื้อผงใต้ฐานเขาตรงนี้นะคะฝังตะกรุดไปให้ด้วยนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกด้วยนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 21รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะเป็นพระเนื้อดินนะเนื้อสวยๆนวลๆแบบนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะลองรับชมกันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยช่องทางการติดต่อของน้องนะคะเบอร์โทรเป็น 0932701982 ID Line ก็เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 22 รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาจะเป็นรายการที่ 23 นะคะจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะเป็นพระเนื้อดินนะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างแบบนี้ไปให้เนี่ยพี่ๆขาเปิดหน้าให้ด้วยเนาะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 25รายการที่ 25 นะคะจะเป็นพระนาคปกใบมะขามนะคะพี่ๆจะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะน้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมกันแบบชัดๆนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะพี่ๆขาน้องต้องขออนุญาตซูมคืนนิดนึงนะ รายการที่ 26 นะคะจะเป็น คุณแม่ชีบุญเรือนต่งบุญเติมนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 26 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 27รายการที่ 27 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูสนใจถูกใจกันยังไงติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยกันเลยรายการนี้จะเป็นรายการที่ 27รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระขุนแผนนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานถักลวดแบบนี้นะพี่ๆใจกลางอกเขาตรงนี้ก็น่าจะเป็น ใจกลางอกเขาตรงนี้นะคะน้องไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นมวลสารอะไรนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆขาจะเป็นรายการที่ 28รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะพี่ๆขารายการที่ 29 จะเป็นพระกิ่งนะคะเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ๆขาใต้ฐานเขาตรงนี้ก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ 29รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระลีลานะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 30รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นหินหยกนะคะเป็น ลิงขี่มังกรนะคะพี่ๆค่ะเขาเป็นเนื้อหินหยกนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 31 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเป็นพศ 2482 นะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 32รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะพี่ๆขาจะเป็นขุดสระเล็กของหลวงปู่เผือกนะคะจะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ 33รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 34รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 35นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 35รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 36นะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญท่านเท้ามหาพรหมนะคะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ 36นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 37รายการที่ 37นะคะพี่ๆขาจะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆขางานเลี่ยมกรอบเขาก็น่าจะเป็นโลหะนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 37รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะเป็นเหรียญอัปปาก้านะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเลยเป็นเหรียญรุ่นเมตตามหานิยมพศ 2536นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 38รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 39นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงเป็นพศ 2521นะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 39รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 40นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระงั่งตาแดงนะคะจะเป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาใต้ฐานเขาก็จะมีรอยตัดแบบนี้นะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 40รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 41นะคะ เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญฉลุนะคะของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเป็นพศ2484นะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะสวยๆแบบนี้น้องเปิดอยู่ที่รายการละ250รวมส่งเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะพี่ๆสนใจถูกใจกันยังไงติดต่อน้องเข้ามากันได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่
ก็พี่ส่ง
รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 41 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะจะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเดิมนะคะพี่ๆน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 42 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะพี่ๆขารายการที่ 43 จะเป็นพระผงของขวัญนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจกันยังไงรีบติดต่อน้องเข้ามากันได้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 43 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 44 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระรอดนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 44 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะพี่ๆขาจะเป็นควายธนูนะคะพี่ๆนี่นะคะลองรับชมกันดูนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่ 46 รายการที่ 46 นะคะพี่ๆขาจะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 46 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 47 รายการที่ 47 จะเป็นเหรียญ 25 ศตวรรษนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปกันเลยนะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 48 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะพี่ๆขาจะเป็นบ่วงพญานาคนะคะพี่ๆนี่นะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเบอร์โทรเป็น 093 270 1982 นะคะพี่ๆขา ID Line ก็เช่นเดียวกันนะเป็น 093 270 1982 นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 49 รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 50 นะคะจะเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆนี่นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากเลยอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกสีเขียวๆนีออนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 50 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 51 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระชัยนะคะพี่ๆขานี่นะคะก็จะเป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะคะพี่ๆใต้ฐานก็จะมีรอยตัดแบบนี้นะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 51 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 52 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเป็นพ.ศ. 2521 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆตรงปกทุกองค์ทุกรายการน้องรับประกันได้เลยพี่ๆท่านใดที่ได้ไปถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 52รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 53 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 53 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 54 นะคะพี่ๆขาขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะแล้วก็จะเป็นมีดนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 54 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 55 นะคะจะเป็น พระมเหสวนพิมพ์2หน้านะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างๆแบบนี้ไปให้นะพี่ๆสนใจถูกใจรีบติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 55รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 56 นะคะพี่ๆขาจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อสดนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆขาอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นพระเนื้อผงนะคะเป็นพระผงของขวัญนะคะพี่ๆของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 56 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 57 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะคะนี่นะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้นะพี่ๆลองรับชมกันดูน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 57รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 58 นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นาคปกนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 58รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 59 เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 59รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 60 นะคะพี่ๆขาเป็นพระขุนแผนนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรไปให้นะคะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตปิดรายการที่ 60 เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 77 นะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆขาน้องจะเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเบอร์โทรเป็น 093-270-1982 ID Line ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น 093-270-1982 นะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ